ทีเดียวทีเดียวทีเดียวฆ่าได้ฆ่าได้เดินเดินเออมาแล้วมีเลือดเล่นแล้วจังหวะนี้
Enemy has been
มีเลือดเล่นรัวๆครับผม
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันจะปั่นเหรอมันพลิกมาหน้า
ตายอีกแล้วเฮ้ยไป
โอ้โหสวยจัด
มาดิครับผม
ได้คิด เจ็ดหอก อะไรหอกแห่งความยุติธรรม
วันนี้ผมไม่ขึ้นออฟนะครับผม ไป ไปตัดเลือดแล้วผมจะขึ้นทอยเลยไม่งั้นไม่ไหว
รอนะตรงกลาง
รอได้
แต่ละซ้าย
First blood.
เฮ้ยโดน
มาแล้ว
เอาไง
อ้า
เออทำได้ด้วย อยากเอาอยากเอา เอาวะ นี่
Ally has been
มีด้านหน้ามาเองอะ
เฮ้ย แล้วเราได้เราได้เลสเฉย
ยอดปะอย่างเอาแต่กลางทันไหม ไม่ทันด้วย
กลางไม่ทันกลางไม่ทัน
เดินไปเอาก็ได้ไหนๆก็
มานาหมดแล้วด้วย ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
Light the way.
แล้วปลาหอกไปโดนแม่งด้วยนะไกลจัด
มันยืนว้าเพื่อ ก็ได้
An enemy has been defeated. Double kill. Shut down. An enemy has been defeated.
อย่า ใจเย็นพะหนุ่ม
Absolutely brilliant.
แค่เตะอยู่วีล่าด้วย เยอะจัดเลย
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวฆ่าได้ฆ่าได้เดินเดินเออมาแล้วมีเลือดเล่นแล้วจังหวะนี้
An enemy has been
นี่ติดเป็นเลือด
มีเลือดเล่นรัวๆครับผม
An enemy has been defeated.
มาสามครั้งยังหลบไหมหลบยังไงไม่เข้าใจ
Ignite away.
หลบไหม
เฮ้ยโดนด้วย
ขอแตะ มีวาร์ปใส่ด้วย
วาร์ปใส่เลยวะ ได้มันหน่อยไหมวาร์ปวาร์ปใส่อย่างงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโดนอีกรอบอ่ะ
วาร์ปใส่อย่างงี้ได้สักหน่อยไหม
กิน ไม่เอาดิป้อมตีป้อมจะตีป้อมละ
อ้าวตายนะครับผม
ได้
An enemy.
วาร์ปใส่วาร์ปใส่
เฉย
An enemy has been defeated.
ซีนปลาสามครั้งไม่บั๊กกันนี่มันแก้ไปแล้วเนี่ยเป็นหอกติดตามละ
An ally has been defeated.
Let's torch it.
ทึบทึบทึบ
เฮ้ยมันจะปั่นเหรอ มันติ๊กมาหน้า
ตายอีกแล้วเฮ้ยไป
โอ้โหสวยจัด
มาดิครับผม
ได้คิว
A dazzling display.
โอเคโอเค อย่างแม่น
เนี่ยออกหลอกทอยก็เป็นอมตะแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> เป็นตัวล่อ
<laughs> เป็นตัวล่อ ให้คนอื่นแล้วตอนนี้ เฮ้ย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  ในบูในบูในบู มีในบูเฉย
นี่ปะวะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดนอ่ะอยู่อยู่นี่อยู่นี่ สูบแล้ว
โอ้ไม่ตายไม่ตาย
<laughs> เมื่อกี้โดดตามมาแล้ว <laughs> โดดซิกมาเลย
Light 'em up.
An ally has been defeated.
หนีแล้วครับผม สละยาน
An enemy has been defeated. Dominating.
Well, I'm blowing up.
An ally has been defeated.
ยา
ไม่ใช่
Your team has destroyed a tower.
Light 'em up!
โอ้ เฮ้ยมันหนึ่งมันเป็นอะไรอย่างนั้น
เฮ้ยได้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 เลส <laughs>
Disrupt is ready.
บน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 เล่นบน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 
Absolutely brilliant.
มาตามมาตามป้อม
Trial by fire.
Legendary!
Light 'em up!
An enemy has been defeated.
ยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตายเหรอ วิ่งครับผม
เมื่อกี้อุตส่าห์นี่อุตส่าห์ใช้อะไรนะ
ไปนู่นแล้ว โอ้ยเกิน
โอ้โหไม่ทันแล้ว เมื่อกี้อุตส่าห์จะใช้หอกลาดแบบเท่ๆไม่เดินรอดไปได้เจ๊
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
หลบได้ไงวะน่ะ ใครเห็นก็ว่าตาย
ใครเห็นก็ว่าตาย เฮ้ยไอ้นี่ก็หลบ ถ้าโดดนี่มันก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
Let's torch it.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยอยากได้บูอ่ะ ขอเอาบูก่อนมานาจะไม่มี อ่า บูหายไปเลี้ยว
Light the way.
อ๋อ
Absolutely brilliant.
อ้าวติดติดติด <laughs>
Ultimate. Ultimate.
ผมไม่ไหววะโดนทาร่าโดนแบบปั่น
Shut down. Double kill.
Brimstone.
Your team has destroyed a tower.
โอ้โอ้
Focus on the towers.
Trial by fire.
ใจเย็นมาโดมใจเย็นมาโดมไม่มีใครเข้าไปไม่มีใครตีป้อมด้วย
<laughs> มีแต่คน
อ่า
มีแต่คนวิ่งเล่นนะ
ใช่ <laughs> วิ่งกันอย่างเดียวเลยถอย
เจ็ดศูนย์เล่นแล้ว
วิ่งเล่นสนุกมากเลย
Open your mind.
โอ้ล็อกซี่ยังว่าอยู่ทำไมมันแรงมันออกสมุดตัดเลือดด้วยเหรอเนี่ย
Ultimate is not ready.
<laughs>
Ultimate is not ready.
An ally has been defeated.
Light the way. Brimstone.
เฮ้ยอยากได้บูอยากได้บูก็ได้บูก็บู ได้บูก็สแปมได้ทั้งวัน ช่วยหน่อยหน่อย <laughs> ตีช้าแล้วเกินปูเนี่ย ขอบคุณครับ
เฉียว นี่มันมันจะโดดข้ามหัวแบบว่า นักแข่งแต่นักแข่ง
มาแล้วอะคอดี้มาแล้ว เฮ้ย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  มันเห็นเพจอยู่แถวนี้ เพนเจ็บเพนเจ็บ
เอากันเจ็บตาย
Shut down. Your team has destroyed a tower.
ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ ได้ใช่ไหม
ใจเย็นพอหนุ่มพอหนุ่มนี่รีบจังเลย
Ultimate is not ready.
ต้องมีมูลาว่ะปลาไม่เข้าเลย
มันถึกอะตัวมันถึกเยอะอะ
Absolutely brilliant.
บอลมูลาต้องเข้าว่ะ ไม่ไหว
Ignite away.
Brimstone.
ไปไปวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว น่าจะต้องเล่นหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะแพ้ได้ เฮ้ย บวกกันแล้วตรงกลาง
An enemy has been defeated.
Light 'em up.
นามาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่เราวะเนี่ย ท่าใหม่
Let's make it go boom.
The Dark Slayer has been defeated.
To be fighting.
โอเคครับผม สแปม
ร้อย
สแปมอย่างเพลิน
Let there be light.
สบอยพี่ เพราะว่าเราปั๊ม damage กับทาร่าไปเยอะ
ใช่ เราปั๊ม damage กันรัวๆเลยดาร่าแม็กวิ่งก็มากระโดดกระโดดอยู่นั่นแหละ